แพนนี่จะมารีวิวโปรตีนทุกตัวที่แพนมี part two ถ้าเอารสชาติที่แพนชอบเนี่ย No sponsor ในคลิปนี้นะคะ รีวิวแบบจริงใจจากลิ้นของแพนนี่นะ ค่ะว่าทานโปรตีนแล้วไม่ออกกำลังกายได้ไหม คลิปที่หลายคนรอคอยแพนนี่จะมารีวิวโปรตีนทุกตัวที่แพนมี โปรตีนของแพนเนี่ยมีเยอะมากเลยนะคะทุกคน อันนี้ก็คือยังไม่หมดนะ เพราะว่า part หนึ่งเนี่ยแพนไม่ได้เอามารีวิวด้วยนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นแบบโปรตีนที่แพนได้มาใหม่นะ ถ้าใครที่อยากดู part หนึ่งนะคะ ในนั้นเนี่ยก็จะมีหลากหลายแบรนด์เลยนะ อย่างเช่นแพนเต้เอยนะคะ Benefit นู่นนั่นนี่นะคะ ทุกคนสามารถเข้าไปดูกันได้เลยแล้วอันนี้ก็คือ part ทูนะคะ อันนี้แพนก็ได้รับโปรตีนมาใหม่นะ แพนก็จะแบบมาอัปเดตกับทุกคนนะคะ ว่าโปรตีนตัวไหนที่แพนชอบมาใหม่ หรือว่าแพนยังชอบตัวเก่าอยู่หรืออะไรยังไงนะคะ เดี๋ยวจะได้รู้กันในคลิปนี้นะ แต่แพนต้องบอกก่อนเลยนะคะ ว่าแพนนี่ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญหรือว่านักโภชนาการหรือเทรนเนอร์นะคะ ที่รู้เรื่องเกี่ยวกับโปรตีนอะไรเงี้ยโดยตรง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แพนเนี่ยเป็นแค่ผู้บริโภคนะ แล้วก็ส่วนมากเนี่ยแพนจะเอาทำอาหารแล้วก็ชงดื่มบ้างบางครั้งหลังออกกำลังกายนะคะ คือแพนเนี่ย treat โปรตีนให้เป็นแบบไม่ใช่สิ่งที่โอ้เอาไว้ลดน้ำหนักหรือว่าฉันจะต้องกินเพื่อแบบหุ่นผอมเพรียวหรือ firm หรืออะไรอย่างนี้นะคะ แพนคิดแค่ว่าอ่ะวันนี้แพนได้รับโปรตีนเพียงพอไหมนะคะ แพนก็เสริมสร้างโปรตีนเข้าสู่ร่างกายโดยการดื่มโปรตีนพวกนี้ โปรตีนพวกนี้เนี่ยจริงๆอ่ะมันก็หาได้จากพวกแบบเนื้อสัตว์ก็มีนะคะ โปรตีนเนี่ยมันเป็นสารอาหารหนึ่งที่ร่างกายต้องการ พวกเนื้อสัตว์เนื้อไก่เนื้อหมูนู่นนั่นนี่นั่นโน่นอะไรอย่างเงี้ยก็คือโปรตีนทั้งนั้นนะคะ แต่ว่าถ้าไม่อยากเคี้ยวไม่อยากอะไรเงี้ยเราก็หันมาทานพวกโปรตีนอย่างนี้ก็ได้ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีพวกเวย์โปรตีนนะคะ ที่เป็นสกัดมาจากนมวัว แต่ว่าพวกนี้ทั้งหมดเนี่ยคือโปรตีนจากพืชนะ แพนชอบโปรตีนจากพืชนะคะ เพราะว่าน้องเนี่ยย่อยง่ายด้วยค่ะทุกคน ใครที่แพ้นมวัวหรือว่าเป็นเจวีแกนอะไรเงี้ยก็สามารถทานได้นะคะ แล้วเวลาที่เราทานโปรตีนในทุกมื้อของอาหารเนี่ยมันก็จะทำให้เราอิ่มด้วยนะ ง่ายๆเลยนะคะ โปรตีนเนี่ยมันช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อใช่ปะแล้วกล้ามเนื้อเนี่ยมันก็จะช่วยเผาผลาญ เวลาที่เรามีกล้ามเนื้อเยอะๆเนี่ยเราก็จะสามารถเผาผลาญพลังงานได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ พอมันช่วยเผาผลาญร่างกายเราเผาผลาญได้ดีขึ้น คือบางทีมันจะช่วยทำให้เราเนี่ยน้ำหนักลดลงด้วยนะคะ ความคิดของแพนนะคะแพนคิดว่าได้ค่ะ เพราะว่าแพนเนี่ยคิดกับโปรตีนแค่ว่าโปรตีนเป็นสารอาหารหนึ่งที่ร่างกายต้องการ ถ้าวันไหนที่แพนได้รับโปรตีนน้อยทานเนื้อสัตว์น้อยอะไรเงี้ยแพนก็จะชงพวกนี้นะคะมาดื่ม เพราะว่ามันง่ายดีค่ะทุกคน เราก็จะได้ไม่สูญเสียกล้ามเนื้อมากด้วยนะคะ เพราะว่าทุกครั้งที่เราขยับตัวหรือว่าเดินเหินออกกำลังกายอย่างเงี้ยมันจะทำให้เราเนี่ยสูญเสียกล้ามเนื้อได้นะคะ เพราะว่าเราเนี่ยไม่สามารถบังคับร่างกายได้นะคะว่า เฮ้ย เธอ เธอจะต้องดึงไขมันมาใช้งานนะ อะไรเงี้ย เวลาที่ร่างกายมันเผาผลาญนะคะ บางทีมันก็จะเผาผลาญแบบกล้ามเนื้อเราไปด้วยนะคะ พวกนี้เนี่ยมันก็เลยเป็นตัวช่วยในการลดน้ำหนักได้ด้วยนะคะ แต่ใดๆก็คือแพนแนะนำนะ คือเราออกกำลังกายด้วยดีกว่าเพื่อสุขภาพด้วยนะคะ แล้วเราก็ทานโปรตีนเสริมเข้าไปช่วยแบบซ่อมแซมกล้ามเนื้อหรือว่าสร้างกล้ามเนื้ออะไรอย่างเงี้ย แพนว่ามันก็จะดีแบบ double เลยนะคะ แล้วทุกวันนี้เนี่ยแพนก็เลือกทานแต่โปรตีนพืชนะคะ ไม่ใช่ว่าโปรตีนแบบเวย์อะไรเงี้ยมันไม่ดีนะ มันแล้วแต่รสนิยมของคนเรานะคะ ถ้าใครที่อยากรู้อะไรแบบลึกๆอย่างเงี้ย แพนอยากให้ทุกคนไป search หาดูเองนะคะ ในแบบ Google หรือว่า YouTube ของนักโภชนาการหรือว่าเทรนเนอร์ที่เขาแบบเก่งๆให้ความรู้ได้ อันนี้เนี่ยแพนเป็นแค่ผู้บริโภคธรรมดาธรรมดานะคะ แล้ววันนี้เนี่ยแพนก็จะมารีวิวรสชาติว่าแพนชอบรสชาติไหนบ้างอะไรยังไงนะคะ โอเคค่ะ เราพูดกันมาเยอะแล้ว เราไปเริ่มกันเลย เรามาเริ่มจากตระกูลกล่องกล่องแบบนี้กันก่อนนะคะ แบรนด์นี้เนี่ยเป็นของคุณคิมเบอรี่เลยนะคะ ชื่อว่า Kimberlite คือมันมีด้วยกันหลายรสชาติมากเลยนะทุกคน แต่ว่าที่แพนได้มาเนี่ยก็จะมีรสกาแฟนะคะ แล้วอันนี้เนี่ยเป็นรวมรสชาติต่างๆของผลไม้นะ มีทั้งกีวีกล้วยนะคะ แล้วก็พวกเบอร์รี่นะ แล้วนี้ก็เป็นแก้ว shake ของเขานะคะ แพนนี่ก็ล้างมาหมาดๆเลยทุกคน เดี๋ยวจะชงดื่มให้ดูนะโปรตีนของ Kimberlite เนี่ยมี สิบสี่ถึงสิบห้า กรัมนะคะ แล้วก็ หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ แคล น้องสกัดจากถั่วเหลือง ถั่วลันเตานะคะ นม แล้วก็ไข่ขาว ข้าว น้องเป็นวิตามินที่มีโปรตีนด้วยนะคะ กล่องละ แปดร้อยเก้าสิบ บาท มี เจ็ด ซองนะ หอมกาแฟมาเลยนะคะ มีความหวานละมุนหอมกลมกล่อมนะคะ แต่ว่าไม่ได้หวานมากแบบพอดีลื่นคอเลยอะ แต่น้องเป็นโปรตีนพืชนะคะ ก็จะมีแบบเศษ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 อะไรแบบนี้อยู่นะ Kimberlite ถือว่าอร่อยเลยนะคะ มาต่อกันที่อันนี้นะคะ คือ Fitto Plant Protein นะคะ เป็นโปรตีนที่คุณเบเบ้เนี่ยทานนะทุกคน มี ห้า รสชาติด้วยกันเลยนะคะ มีหลากหลายมาก มีโปรตีน ยี่สิบ กรัมนะคะ หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ แคล แคล Fitto นะคะ จะสกัดมาจากธัญพืชที่หลากหลายนะคะ มีถั่วเหลือง ถั่วลันเตา แล้วก็ข้าวโอ๊ตนะ มีวิตามินกรดอะมิโนครบ แล้วก็ใยอาหารสูงด้วย แพนนี่จะมาชิมให้ดูนะคะ จะเลือกเป็นช็อกโกแลตละกัน เพราะว่าถ้าใครเลือกซื้อเนี่ย ถ้ามีหลายรสชาติแบบนี้ไม่รู้ว่าจะเลือกซื้ออะไรนะคะ Play Safe ก็คือรสช็อกโกแลตค่ะทุกคน เพราะว่ารสช็อกโกแลตเนี่ย คือมันเป็นรสที่ทานง่ายมากๆ แต่ว่าแต่ละแบรนด์เนี่ยมันก็จะแตกต่างกันไป เดี๋ยวเรามาดูของ Fitto นะ ว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ คือจริงๆแพนนี่ก็ทานมาหลายครั้งแล้วล่ะ แต่อันนี้ก็จะ มารีวิวกับหลายๆรสชาตินะ ไม่เคยทานหลายๆรสชาติพร้อมกันนะคะ แพนจะไม่ใส่น้ำเยอะมากนะคะ ให้น้องแบบเข้มข้นเข้มข้นไปเลย ของ Fitto เป็น double choco fudge นะคะ น้องก็เลยมีความแบบเข้มมาก สีเข้มแล้วกลิ่นคือหอมมาเลยอะ ละลายง่ายมากเลยนะคะ อืม ละมุนค่ะ แล้วมันมีกลิ่นแบบกลิ่นถั่วแบบอ่อนๆนะทุกคน แต่สุดท้ายเนี่ยกลิ่นที่ตีขึ้นมาเนี่ยก็คือกลิ่นช็อกโก้ค่ะ หวานพอดี แต่ว่าแบรนด์โปรตีนที่เป็นแบรนด์พืชนะคะ คือมันจะไม่ได้ลื่นคอแบบเลยนะทุกคน มันจะมีเศษๆนิดนึง เพราะว่ามันสกัดมาจากพืชจากถั่วนะ แต่อันนี้ก็ถือว่าดื่มง่ายนะคะ อร่อยหอมหวานน้อยนะคะ ทุกแบรนด์โปรตีนที่แพนทานเนี่ยเขาจะไม่เติมน้ำตาลเลยนะคะ แต่ว่าเขาจะใส่เหมือนเป็นสารให้ความหวานอย่างเงี้ยแทนนะ Fitto เนี่ยก็จะใช้ erythritol นะคะ แล้วก็ sucralose ทุกคนก็คือไม่ต้องห่วงเลยนะคะ เรื่องแบบความหวานอะไรอย่างเงี้ย แพนนี่ลืมบอกไป Fitto นะคะ กล่องละ เก้าร้อยเก้าสิบ นะ มีสิบซองด้วยกันนะคะ มาอีกแบรนด์หนึ่งนะคะ ที่แพนรู้สึกชอบมากเลยค่ะทุกคน Dynawhey นะคะ มีโปรตีนสูงถึง ยี่สิบห้า กรัมนะคะ แล้วก็ หนึ่งร้อยสี่สิบ แคล มีใยอาหารสูงนะคะ มีกรดอะมิโนที่จำเป็น วิตามินที่จำเป็นนะคะ แล้วที่สำคัญเนี่ยคือน้องมีคอลลาเจนด้วยค่ะทุกคนที่บำรุงผิว แล้วนี่ก็เป็นแก้ว shake ของน้องนาง Dynawhey นะคะ พอจบหมดนี่ก็คือท้องแตกนะคะ โปรตีนเกินวันนี้ คืออยากให้ทุกคนแบบรู้ว่าแต่ละรสชาติมันเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าคนดูรีวิวมาเยอะมากแหละ แต่ไม่รู้ว่าจะซื้อแบรนด์ไหนดีนะคะ ก็ลองฟังที่แพนรีวิวแล้วก็อ่ะเลือกตามใจดูนะ Dynawhey หนึ่งกล่องเนี่ยนะคะ มีสิบซองค่ะทุกคน ราคา ห้าร้อยเก้าสิบ บาทเองนะคะ ถือว่าถูกมากๆในบรรดาที่แพนเอามาแล้วค่ะทุกคน Dynawhey นะทุกคนเป็นโปรตีนจากถั่วเหลืองและก็ถั่วลันเตานะคะ ที่ผสมคอลลาเจนกลิ่นวานิลา คือแพนชอบมากเลยอ่ะ คือมันอาจจะไม่ใช่ อุ้ย อาจจะไม่ใช่ อุ้ย แพนปิดไม่แน่นหรอ พอชงออกมาแล้วก็จะสีขาวเนียนแบบนี้เลย แล้วก็หอมเหมือนนม นมถั่วเหลือง นม คือมันอธิบายไม่ถูกทุกคน คือมันหอมตีขึ้นมาเลยนะคะ แพนชอบมาก แล้วแบรนด์นี้นะคะ ทุกคนดู น้องจะไม่ค่อยมีแบบเยื่อๆนะ น้องจะเป็นน้ำที่ละลายง่ายมากเลยค่ะ หอม ละมุน มีความหวานโดดขึ้นมานะคะ คือแพนรู้สึกว่าอันนี้เนี่ยจะหวานกว่าสองตัวที่ผ่านมา อืม ดูซิว่าเขาใช้น้ำตาลอะไรนะคะ เขาใช้สารให้ความหวานนะคะ ก็คือ erythritol ค่ะ บอกเลยว่าอันนี้เนี่ยคืออร่อยมาก แพนชอบมากทุกคน น้องจะไหลลื่นลงคอแบบไม่มีเม็ดไม่มีใยอะไรสักอย่างเลยนะ มันมีแต่มันมีน้อยมาก อันนี้เนี่ยดื่มง่ายที่สุด จากที่ผ่านมานะ แพนรู้สึกว่าอันนี้เนี่ยมาเป็นอันดับหนึ่ง ตอนนี้จัดเรทให้ละ หลังจากผ่านมาสามแบรนด์นะคะ แพนชอบแบรนด์นี้ เดี๋ยวเราไปแบรนด์ต่อไป มาถึงแบรนด์นี้กันนะคะ Do it her Do it her ก็คือทำสิมึง <laughs> แพนก็ไม่แน่ใจนะคะว่าเขาเรียกว่าอะไร Do it her คือเขาออกรสชาติมาใหม่ค่ะทุกคน รสชาตินี้เนี่ยเป็นรสชาติ milk tea นะคะ แล้วแพนชอบรสชาติเก่าของเขามาก แพนนี่เอามาด้วย อยู่ไหน นี่บอกเลยว่ารุ่นพี่เนี่ยทำมาดีมากแพนชอบมากค่ะทุกคน คือตัวเก่าของเขานะคะ เขาจะเป็นแบบโปรตีนจากถั่วเหลือง แล้วก็ผสมแบบเวย์โปรตีนด้วยนะคะ มันก็เลยแบบละลายง่าย ละลายเร็วอะไรอย่างนี้ คือตัวใหม่เขาเนี่ยจะเป็น plant based เลยนะคะ แบบเพียวๆ เรียวๆเลยจ้ะ น้องเขาจะเป็นโปรตีนจากถั่วเหลืองนะคะ จากฟักทอง ข้าว ควีนัว แล้วก็ข้าวโอ๊ตนะคะ มีแคลเซียมแล้วก็มีวิตามินด้วยนะคะ มาเดี๋ยวจะมาชิมให้ดูนะคะรส milk tea แล้วซองก็คือน่ารักกรุบกริบมาก แพนนี่ชอบเอาไปชงกับบุกอะไรอย่างนี้นะคะ น้องเขาจะมีโปรตีน ยี่สิบสอง กรัม หนึ่งร้อยยี่สิบ แคลนะ หนึ่งกล่องอันนี้นะคะ มีเจ็ดซอง หกร้อยเก้าสิบ บาท แต่ว่าขวดเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะใส่ยากนิดนึงทุกคน คือต้องพับลงนะคะ แต่ว่าเวลาที่แพนเนี่ยจะพกไปไหนอันเนี้ยสะดวกสุดๆ สีน้องเขาก็คือจะชานมชานมนะคะ อืมจะมีกลิ่นนะคะของน้ำตาลทรายแดงค่ะทุกคน เขาเนี่ยใส่แต่งกลิ่นเลียนธรรมชาตินะคะ กลิ่นน้ำตาลทรายแดง แล้วจะมีความแบบเนื้อหนักๆนิดนึงนะคะ หอมละมุน หวานเล็กๆนะคะ แพนก็ชอบอยู่นะคะ แต่ว่าถ้าถามว่าชอบตัวไหนมากที่สุดในแบรนด์นี้นะ ก็น่าจะเป็นอันนี้เลย รสช็อกโกแลตนะคะ อร่อยมากแต่ว่ามันมีโปรตีนแค่ สิบห้า กรัมเองทุกคน แต่น้องคนนี้เนี่ยคือโปรตีนสูงมาก ถ้าใครที่อยากได้โปรตีนสูงๆ รสชานมอะไรอย่างนี้นะคะ แบบ milk tea ก็ลองดูนะ รสชาติก็หนักๆนิดนึง ไม่ light เท่าอันตัวเดิมนะคะ นี่ค่ะ โซวิต้าค่ะ โซวิต้าเนี่ยนะคะ ที่แพนได้มาก็มีอยู่สองรสชาตินะ ก็จะมีนี่ช็อกโกแลต ช็อกโกแลต chocolate flavor นะคะ แล้วก็ mix berry น้องเขามีโปรตีน ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก กรัมนะคะ หนึ่งร้อยหกสิบ แคลนะ ถือว่าโปรตีนสูงเลย แล้วแพนนี่จะมาชิมอันนี้ให้ดูนะคะ ช็อกโกแลต น่ารักกุ๊กกิ๊บ โอ้ กลิ่นหอมช็อกโกแลตมาเลย โอ้ What the heck <gasps> ที่นอนแพนนี่ไปแล้วค่ะทุกคนคือเราก็ไม่ดูให้ดีก่อนนะสาว เช็คเอาแบบสุดแรงเลยนะ แบรนด์ของโซวิต้าเนี่ยนะคะ มันจะมีความแบบไม่ค่อยหวานเลย คือมันก็ไม่ได้จืดเลยอย่างเงี้ย มันจะมีความหอมๆนะคะ แล้วมันก็มีเนื้อเนื้อเนี่ยค่อนข้างที่จะหนักอยู่เหมือนกัน แพนรู้สึกว่าน้องอ่ะไม่ค่อยนัวขนาดนั้นนะ แต่ว่าน้องโปรตีนสูงนะ และแก้วเช็คก็น่ารักมาก นี่นะคะ Bean Bag ค่ะเป็นโปรตีนที่มาจากอัลมอนด์นะคะ เขาเคลมมาว่าเป็นแบรนด์แรกในเอเชียเลย การที่เขาเอาอัลมอนด์นะคะ มาทำโปรตีนน้องจะมีข้อดีก็คือมีไฟเบอร์สูงนะคะ แล้วทำให้เราเนี่ยอิ่มท้องอยู่นาน แล้วก็ช่วยบำรุงหัวใจหลอดเลือดนะคะ เป็นอาหารให้กับสมองด้วยนะ อันนี้คือข้อดีของอัลมอนด์นะคะ แล้วเขามีแคลเซียมสูงด้วยนะคะ สูงเท่ากับนมหนึ่งแก้วเลย แล้วนอกจากอัลมอนด์นะคะ เขาก็ยังผสมโปรตีนอีกสี่ชนิด แล้วก็มีวิตามินที่จำเป็นอีกสิบสามชนิดเลยนะคะ มีพรีไบโอติกด้วย มี เอ็ม ซี ที Oil ด้วยก็คือครบมากหนึ่งกระปุกเนี่ยทานได้ประมาณ ยี่สิบสาม ครั้งนะคะ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท และจริงๆเขามีแบบกล่องด้วยนะทุกคน แบบกล่องแบบนี้นะคะหนึ่งกล่องเนี่ยมีเจ็ดซองนะ ราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าใครที่แบบอยากทดลองเนี่ยก็ซื้อเป็นพวกกล่องอะไรแบบนี้ไปทดลองก่อนนะคะ น้องโปรตีนสูงมากถึง สี่สิบเอ็ด กรัมนะ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า แคล มาเดี๋ยวแพนนี่จะมาชิมนะคะ รสชาติใหม่ดีกว่า เพราะว่าช็อกโกแลตกับอันเนี้ยมันก็อร่อยของมันอยู่แล้วนะคะ แพนรู้สึกว่าแบรนด์เนี้ยมันเข้มข้นเลยอะทุกคน กลิ่นหอมเบอร์รี่มากๆเลยนะคะ เขาเป็นแบบอาซาอิ mix berry นะคะ สีเขาจะเป็นแบบนี้เลย เห็นปะ เขามีความเข้มข้นสูงมากนะคะ อันนี้คือเราใส่น้ำน้อยด้วยแหละ ชิมก่อน อืม หวานหอมนะคะ แล้วไม่มีกลิ่นถั่วเลยนะทุกคน คือแบรนด์ที่ผ่านมาเนี่ยมันจะใช้ถั่วเหลืองถั่วลันเตาอะไรแบบนี้นะคะ มันก็จะมีกลิ่นถั่วแต่น้องคนนี้ไม่มีเลยค่ะ มีแบบให้เราได้เคี้ยวเบาๆนะคะ คือน้องจะมีเยื่ออย่างเงี้ย ก็ต้องยอมรับเลยนะว่าถ้าเป็นแบบแบรนด์พืชอ่ะมันก็จะมีเยื่อแบบเนี้ยทุกแบรนด์นะคะ แต่ว่าแต่ละแบรนด์มันก็จะแบบเฮ้ยเยื่อเยื่อเยอะเยื่อน้อยอะไรเงี้ยแพรไม่รู้ว่าจะเรียกว่าไง อืมอร่อยมาก มีความหวานที่ทำให้รสชาติมันโดดเด่นนะทุกคน แต่ว่าเขาไม่ได้เติมน้ำตาลนะคะ เขาก็จะให้ความหวานจากธรรมชาตินั่นแหละ แบรนด์นี้ก็อร่อยมากค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปแบรนด์ต่อไปกันดีกว่า คือแพนนี่รีวิวมาจนแบบจะพลบค่ำแล้วอะ <laughs> แสงมันก็จะเปลี่ยนไปนะคะ มาถึงแบรนด์ Proof นะคะ Proof เนี่ยเป็นแบรนด์ที่แพนนี่เอามาทำขนมบ่อยที่สุดในช่วงนี้เลยนะคะ เพราะว่าช็อกโกแลตเขาอะอร่อยมาก love มาก พอชงดื่มก็อร่อยมากเลยอะทุกคน คือแพนเนี่ยจะชอบเอาไปทำแซนด์วิชอะไรอย่างนี้นะคะ เอามาทำเป็นแบบคือ spread บนขนมปังอะไรอย่างนี้ก็อร่อยนะ โดยเฉพาะนี่เลย รสช็อกโกแลตนะคะ แต่ว่ารสชาตินี้เนี่ยมันก็จะแบบ soft ๆเบาๆลงมาหน่อย ถ้าถามว่าชอบรสไหนก็คือ ช็อกโกแลต Proof เนี่ยเขามีความพิเศษยังไงก็คือเขาแบบมีความรักโลกค่ะทุกคน เขาเนี่ยใช้พืชนะคะ non จี เอ็ม โอ ก็คือไม่มีการตัดแต่งพันธุกรรมอะไรเลยนะคะ แล้วขั้นตอนการผลิตของน้องเนี่ยไม่กระทบสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ ถ้าใครที่แบบรักโลกเนี่ยก็ Proof ค่ะ น้องมีโปรตีน ยี่สิบแปดถึงสามสิบสอง กรัมเลยนะคะ แล้วก็ ห้าร้อยสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ แคลถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แคลค่ะ จริงๆเนี่ยแต่ละรสชาตินะคะ ก็จะมีแบบแคลอรี่แล้วก็โปรตีนที่แตกต่างกันนะคะ เพราะว่าเขาต้องปรับให้ได้แบบรสชาติที่ดีที่สุดอะไรที่เขาชอบอย่างนี้นะคะ ถ้าใครที่เลือกซื้อเนี่ยก็ลองลองดูนะว่าเฮ้ยเราชอบอะไรตรงไหนรสชาติไหนยังไงนะคะ เดี๋ยวแพรจะเปรียบเทียบตารางไว้ให้นะคะของทุกแบรนด์หลังจากที่แพรรีวิวหมดแล้วนะ ของ Proof เนี่ยนะคะ เป็นโปรตีนที่มาจากถั่วเหลืองถั่วลันเตาข้าวเมล็ดทานตะวันเมล็ดฟักทองนะคะ ดูดิ คือแพนกินหนักมากอะทุกคน แล้วน้องก็คือก้นๆแล้วนะคะ แล้วน้องเขาเนี่ยคือมีสรรพคุณแบบแน่นๆจุกๆเลยนะทุกคน มีพรีไบโอติกนะคะ วิตามิน high fiber เอ็ม ซี ที oil โอเมก้าสามหกเก้าคือเยอะนะคะ แล้วนี่ เหมือนเมื่อกี้เลย เหมือนแบรนด์เมื่อกี้เลย เดี๋ยวเราต้อง เค test ก่อน โอเค ไม่กระชอกนะคะ อันนี้สีเข้มนะคะ สีเข้มเหมือนของ Fitto เลยทุกคน นี่ เห็นปะหนึ่งกระปุก เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ทานได้ สิบถึงยี่สิบ ครั้ง อืม ของ Proove เนี่ยนะคะ ไม่ค่อยจะมีเยื่อเยอะทุกคน มันจะดื่มแบบลื่นคอปรึบเดียวนะคะ แล้วกลิ่นของโกโก้เนี่ย ปี๊ดขึ้นมาเลย คือมันนัว แล้วมันก็รสชาติดี แล้วมันก็หอม กินไปกินมาก็คืออยากดื่มหมด แต่ก็อย่าลืมว่าที่ผ่านมาก็คือดื่มไปเยอะมากนะคะ แพนชอบแบรนด์โปรตีนที่มันมีเยื่อไม่เยอะนะทุกคน มันจะดื่มง่าย ลื่นคอนะคะ รสชาติใหม่เนี่ยมันเป็นรสชาติ Butterfly Pea นะคะ มันช่วยในเรื่องของการมองเห็นนะคะ Butterfly Pea คืออะไร คืออัญชันนะคะ น้องเป็นกลิ่นวานิลานะคะ จะแบบกลิ่นไม่ได้แรงอะไรเงี้ย น้องก็จะแบบละมุนละมุนตุ้นๆนะคะ เป็นอะไรประมาณนี้นะ แบรนด์รองสุดท้ายแล้วค่ะทุกคน แพนนี่นั่งอยู่ตรงนี้มานานมากเลยนะคะ เค เค ค่ะ แต่ว่า เค เค เนี่ยแพนนี่เคยรีวิวรสชาตินี้ไปแล้วนะคะ แต่ว่าน้องมีรสชาติใหม่มาอีกสองนะ ก็เลย โอเค งั้นก็มาอัปเดตละกัน ตอนที่แพนหาโปรตีนดื่มครั้งแรกแพนจะเห็นแบรนด์ เค เค ก่อนเลย เป็นกระป๋องสีเขียวๆนะคะ ขาวๆ แต่อันนี้เนี่ยเป็นรสชาติใหม่ของเขานะ Rich Matcha Latte นะคะ แล้วก็ Vanilla Sweet Cream แบรนด์ เค เค เนี่ยเขาปังตรงที่ว่าเขาใช้พืชออร์แกนิกล้วนๆเลยนะคะ เขามาจากถั่วเหลือง ถั่วลันเตา แล้วก็ข้าวกล้องนะ มีโปรตีน สามสิบถึงสามสิบเอ็ด กรัมนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แคล เดี๋ยววันนี้แพนนี่จะมาชงมัทฉะลาเต้แล้วกันนะคะ กลิ่นมัทฉะคือหอมขึ้นมาเลย นี่ นี่นะคะ แก้วเช็คเขาก็น่ารักกรุบมาก คือแบบเฮ้อลูกคุณหนูอะไรอย่างนี้นะ ใส่สองสกู๊ปนะ กระปุกนึงเนี่ยทานได้ประมาณ สิบเอ็ด ครั้งนะคะ ว้าว สีสวยมากนะคะ เห็นเปล่า อืม มีความกลิ่นถั่วนิดๆนะทุกคน ไม่หวานมาก คือมีความหวานที่ปลายลิ้นแค่นิดเดียวนะคะ ดื่มง่ายลื่นคอนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้แบบนัวๆแบบ คือเนื้อมันนัวนะทุกคน แต่ว่าเวลาเราทานไปเนี่ยมันจะมีความแบบแหลมๆอะไรบางอย่าง อืม รสชาติมันคือแบบคลีนคลีนเลยอะ ถ้าใครที่ไม่ชอบโปรตีนหวานเนี่ย อันนี้เลย แพนรู้สึกว่ามันไม่ค่อยหวานโดดขึ้นมาเลยนะคะ แล้วมันจะมีความแบบหอมๆนัวๆเล็กๆ คือแบบแต่ละอย่างมันกระปุกกระปิ๊กกระปิ๊กอะไรเงี้ย แพนก็อธิบายไม่ถูกอะทุกคน แต่มันก็ประมาณนี้นะคะ รสชาติไม่ได้โดดเด่นแบบปื๊ดขึ้นมาเลยอย่างเงี้ย มาถึงแบรนด์สุดท้ายกันแล้วค่ะทุกคนแพนนี่หน้าเหียกเลยไหม <laughs> คือร้อนด้วยนะคะ แล้วแบบนั่งมาตั้งแต่สามโมงตอนนี้จะห้าโมงแล้วค่ะทุกคน สุดๆไปเลยนะคะ คือเห็นว่าทุ่มเทนะ อยากเป็นแบบส่วนหนึ่งที่ช่วยทุกคนตัดสินใจนะคะ เพราะว่าโปรตีนบนโลกใบนี้มันเยอะมากมายหลายแบรนด์เหลือเกินนะคะ นี่นะคะ Cyto Plus เป็นแบรนด์ที่มาจากถั่วลันเตาสีทองออร์แกนิกนะคะ เขาทำสิ่งนี้ขึ้นมานะคะ เพื่อหลายๆคนที่ไม่ชอบกินถั่วเหลืองหรือว่าแพ้นมถั่วเหลืองอะไรอย่างนี้นะ เขามีโปรตีนสูงมากถึง สามสิบเจ็ด กรัมนะคะ สองร้อย แคลนะเขามีโอเมก้าสามหกเก้านะคะ superfood fiber แล้วก็พรีไบโอติกแล้วนี่นะคะ sweet chocolate flavor คือผงโกโก้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ แก้ว shake ค่อนข้างสูง สูงยาวเขาดี คือถุงเขาเนี่ยดีตรงที่ว่าเขาจะมีกระดูกตรงนี้นะคะ ให้เราแบบดึงอย่างเงี้ย เราไม่ต้องหากรรไกรอะไรมาตัดเลย ปิดแน่นๆนะคะทุกคน อืม ไม่ได้กลิ่นถั่วแบบแรงขนาดนั้นคือ มันจะหอมแบบนุ่มๆลึกๆ น้องจะมีความแบบหวานๆนะคะ ละมุนละมุน หอมๆ ช็อกโกแลต แล้วไม่ค่อยมีเยื่อเยอะด้วยนะทุกคน มันทำให้ดื่มแล้วลื่นคอมาก อร่อยเลยนะ อร่อย อร่อยค่ะทุกคน อันนี้ อันนี้นะคะ ถุงละ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทนะ นี่นะคะ คือทั้งหมดที่อยู่ในท้องแพนนี่ตอนนี้นะ มีหลายรสหลายชาติกันเหลือเกิน แพนนี่ชอบรสชาติไหนมากที่สุด อันนี้เขาแค่รสชาติก่อนนะคะ ไม่ดูที่แบบโปรตีนเท่าไหร่หรือแคลกี่แคลอะไรอย่างนี้นะ ถ้าเอารสชาติที่แพนชอบเนี่ย ต้องมีสองก็คือนี่ Dynawhey นะคะ แล้วก็นี่นะคะ Dynawhey และ Proof ค่ะทุกคน คือทั้งสองเนี่ยมันดื่มง่ายลื่นคอ น้องเนี่ยแทบจะไม่มีเยื่อเลยนะคะ คือจริงๆมันแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะ อันนี้คือขึ้นกับความชอบของแพนโดยตรงเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ว่าแบรนด์อื่นไม่ดีนะ แบรนด์อื่นเนี่ยเขาก็พัฒนาสูตรแบบให้ดีที่สุดเขาถึงเอาออกมาทำขายนะคะ แต่อันนี้แหละอันนี้ขึ้นอยู่กับความชอบของแพนล้วนๆเลยนะคะ ฟังหูไว้หูนะคะ ไม่มีอะไรดีกว่าที่การได้พิสูจน์ด้วยตัวเองนะ ถ้าอยากรู้ว่าอันไหนอร่อยจริงไหมก็คือต้องลองไปซื้อมาชิมชิมชิมดูนะ อันนี้เนี่ยแพนชอบตรงที่ว่ามัน light ๆแล้วมันดื่มง่ายนะคะ แล้วน้องจะมีความหอมละมุนนะส่วนอันนี้เนี่ยก็จะมีความเข้มข้นหอมช็อกโกแลตนะคะ คือแพนจะชอบมากๆ ถ้าเป็นช็อกโกแลตเนี่ยแพนจะชอบแบรนด์นี้สุดๆเลย เพราะว่าแพนเนี่ยเป็นคนที่ชอบกินดาร์กช็อกโกแลตอยู่แล้วนะคะ ของแบรนด์อื่นอย่างเงี้ย คือมันจะออกแบบช็อกโกแลตหอมๆ นุ่มๆ หวานๆ อะไรเงี้ย แต่อันนี้มันจะเข้มขึ้นมาเลย คือชอบมาก โปรตีน ยี่สิบห้า กรัม อันนี้โปรตีน สามสิบสอง กรัมนะ อันที่แพนชอบก็ถือว่าโอเคเลยนะคะ นี่นะคะแพนนี่เรียงโปรตีนให้เราค่ะทุกคน โปรตีนสูงที่สุดเนี่ยก็จะเป็นของ Beanbag นะ อืมรสชาติหอมกลมกล่อมนะคะ หวานกำลังดี คือถ้าใครที่อยากได้โปรตีนสูงๆเนี่ยก็ Beanbag เลย Beanbag เนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า แคลเท่านั้นนะคะ คือทั้งหมดเนี่ยไม่เกิน สองร้อย แคล คือจริงๆส่วนมากเนี่ยแพนก็จะเอา Bean Bag นะคะ เพราะว่ามันไม่มีกลิ่นถั่วเลย เวลาเราทำขนมเนี่ยมันก็จะหอมหอมละมุนละมุนแบบกลิ่นอะไรที่เราเอาใส่เข้าไปมันจะออกมาหมดเลยนะคะ มันไม่ถูกกลบด้วยกลิ่นถั่วหรืออะไรอย่างนี้ แล้วก็ Proof ค่ะ ตัวนี้เนี่ยทำขนมก็อร่อยอยู่เหมือนกันนะคะ คือโปรตีนพืชทุกตัวเนี่ยสามารถทำขนมได้หมดเลยนะ มันจะอยู่ตรงที่ว่าจะชอบรสชาติแบบไหนนะคะ กลิ่นแบบไหน ความเข้มความอ่อนเหมือนที่แพนบอกนะ อย่าง Proof เนี่ยที่แพนชอบก็คือมันมีความเข้มอะไรอย่างเงี้ยทุกคน บางคนอาจจะไม่ชอบเข้ม อาจจะไม่ชอบ dark double choc อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ลองเลือกดูแบรนด์อื่นๆได้ที่แพนแนะนำในวันนี้นะ แต่ละแบรนด์เนี่ยก็จะมีข้อดีที่แตกต่างกันไปนะคะ แพนหวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้แพนนี่ด้วยนะ คือแพนแบบนั่งรีวิวมานานมาก แพนนี่ตั้งใจทำมากๆเลยนะคะ ดูสิ เก็บข้อมูลมาให้ทุกคนแบบเยอะมากๆเลยนะ ถ้าใครที่มีคำถามอะไรสามารถพิมพ์ถามไว้ข้างล่างเลยนะคะ แต่ต้องบอกก่อนเลยว่าแพนไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญอะไรนะ แพนแค่แบบมารีวิวตามรสชาติอะไรที่แพนชอบอะไรอย่างนี้นะคะ ไม่ได้รู้ว่าเฮ้ยตัวนี้มันมีสารอันนั้นอันนี้อันนี้อันนั้นไม่ได้รู้ลึกรู้จริงขนาดนั้นนะ อันนี้เอาแค่แบบเออชอบอะไรกินยังไงกินได้ไหมอันไหนลื่นคอแบบบ้านๆรีวิวกันเองแบบบ้านๆนะคะ นั่นแหละถ้าอยากรู้ตัวไหนเพิ่มเติมอ่ะให้พิมพ์ไปหาในแบบในแบรนด์นั้นๆเลยนะคะ ใน Facebook ก็ได้ ไอ จี ก็ได้นะคะ เพราะว่าแต่ละแบรนด์เขาก็จะมีช่องทางการสั่งซื้อที่แบบหลากหลายมากๆ โอเคค่ะทุกคนแพนนี่ไปแหละจริงๆละ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ ดูทุกคนแพนนี่ก็ใส่แต่เสื้อท่อนบนนะคะ ท่อนล่างก็คือไม่ได้สนใจอะไรเลย เพราะว่าทุกคนจะเห็นแต่ท่อนบน ตลกมาก เย็นนี้ไม่กินข้าวก็ได้นะคะเนี่ย คือกินโปรตีนจนแบบจะอิ่มแล้วอะ คือโปรตีนเนี่ยมันสามารถเป็น meal replacement ได้นะคะ ก็คือกินแทนข้าวอย่างเงี้ยได้เลย อย่างแบบข้าวเช้าอย่างเงี้ย คือถ้าไม่ได้กินข้าวเราก็ดื่มโปรตีนอะไรเงี้ยก็ได้นะคะ นี่นะคะ คือทั้งหมดที่แพนยกขึ้นมา มาเยอะมากค่ะทุกคน แล้วแพนนี่ก็ จะเอาลงไปยังไงนี่ <laughs> เฮ้อเฮ้อเฮ้อ เดี๋ยวแพนอ่ะจะย้ายทุกอย่างลงไปข้างล่างแล้วนะทุกคน ไปแล้วค่ะ บุยบุย